สร้างชีวิตที่ไม่ต้องหนีจากมันอย่างไร คุณเคยรู้สึกไหม ว่าอยากหนีไปให้พ้นจากชีวิตที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะหนีจากงานที่ไม่รัก ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด หรือแม้กระทั่งตัวตนของเราเองในกระจกทุกเช้า หลายคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังทนอยู่กับอะไรบางอย่าง แล้วก็รอคอยให้ถึงวันศุกร์ รอวันหยุด รอวันลา รอให้พ้นไป แต่คำถามคือ เราจะต้องหนีไปตลอดชีวิตเลยไหม วันนี้ผมอยากพาเราทุกคนมาคุยกันเรื่อง จะสร้างชีวิตแบบไหนที่เราไม่ต้องหนีจากมันอีก ชีวิตที่อยู่แล้วสงบ ทำแล้วภูมิใจ และมองกลับมาได้โดยไม่เสียดาย ทำไมเราถึงอยากหนีจากชีวิตตัวเอง คนเราจะไม่อยากหนี ถ้าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าน่าอยู่ แต่น่าเศร้าที่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเสมอ เราทำงานที่เราไม่ได้รัก อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรากลัวจะเสีย แม้มันทำให้เราไม่มีความสุข พยายามเป็นในสิ่งที่สังคมอยากให้เป็น จนลืมไปว่าเราอยากเป็นอะไร บางคนหนีด้วยการเปลี่ยนเมือง บางคนหนีด้วยการใช้โซเชียลแบบไม่หยุดพัก บางคนใช้การกิน การดื่ม หรือแม้แต่การฝันกลางวัน แต่ทุกการหนีมีค่าใช้จ่าย และที่เจ็บที่สุดก็คือ เราหนีไม่พ้นใจตัวเอง หยุดหนี ต้องเริ่มจากการกล้าดู การจะสร้างชีวิตที่ไม่ต้องหนี คือการหันหน้าไปหามันอย่างซื่อตรง ถามตัวเองจริง ๆ ว่า เราทำสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน เพราะอะไร ความเหนื่อย ความเศร้า ความเบื่อมันมาจากตรงไหน อะไรคือสิ่งที่เราปิดตาไม่อยากเห็น คนเราหนี เพราะกลัวจะเจ็บ แต่ถ้าไม่ยอมเจ็บจากความจริงเล็กๆ วันนี้ เราจะเจ็บหนักในอนาคตที่เราไม่กล้าเลือก กลับมานิยามคำว่า ชีวิตที่ดีใหม่ หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะชีวิตมันเลวร้าย แต่เพราะเรากำลังไล่ตามชีวิตที่ไม่ใช่ของเรา ถามตัวเองง่ายๆ ชีวิตที่ดีของคุณต้องมีอะไรบ้าง ถ้าไม่มีบ้านใหญ่ รถหรู หรือยอด follow เป็นล้าน ชีวิตยังดีได้ไหม ชีวิตที่สงบ เรียบง่าย และมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น มันมีค่าพอหรือเปล่า ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นอิจฉา แต่คือชีวิตที่เราอยู่กับมันได้ โดยไม่ต้องหลอกตัวเอง สร้างชีวิตแบบ อยู่ได้ อยู่ดี อยู่เป็น 1. อยู่ได้ วางแผนการเงิน งาน และร่างกายให้รับผิดชอบได้ มีรายได้ที่พอใช้ ไม่เกินตัว ไม่ต้องรวยก่อนถึงจะสุข ทำงานที่เรายอมตื่นมาทำ โดยไม่ทรมานทุกเช้า 2. อยู่ดี สุขภาพกายใจต้องมาก่อน พักผ่อนให้พอ เลือกคนรอบข้างอย่างมีสติ อยู่กับคนที่พูดแล้วไม่รู้สึกแย่กับตัวเองทุกครั้ง 3. อยู่เป็น เข้าใจความไม่แน่นอน ไม่ติดภาพลักษณ์ ไม่ยึดความสำเร็จจนลืมตัวตน ฝึกใจให้แกร่งพอที่จะอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความสุขเรียบง่าย ไม่ต้องหนีไปไหน เคล็ดลับของชีวิตที่ไม่ต้องหนีคือ การทำให้วันนี้อยู่ได้โดยไม่ต้องรอวันไหน ตื่นมาแล้วขอบคุณตัวเองที่ยังได้หายใจ ทำอะไรเล็กๆ ให้ตัวเองภูมิใจ มีมุมเล็กๆ ที่เราได้หัวเราะ เลิกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร ความสุขไม่ต้องใช้เงินซื้อไปเสมอไป บางทีมันคือเสียงเพลงเบาๆ ในห้องเงียบๆ หรือกาแฟร้อนในเช้าเงียบๆ ที่เราไม่ต้องรีบไปไหน บทสรุปและข้อคิด ชีวิตที่ไม่ต้องหนี ไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือชีวิตที่เรากล้ารับผิดชอบ กล้าเผชิญ กล้าปรับ และกล้าเลือกในแบบที่ใจเรายอมรับมันได้จริงๆ ถ้าเราไม่อยากหนีจากชีวิต เราต้องเริ่มสร้างชีวิตที่น่าอยู่สำหรับตัวเอง จงอย่ารอให้ชีวิตเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ แต่ให้เริ่มเปลี่ยนมุมมอง ปรับการเลือก ลดสิ่งที่ไม่ใช่ เพิ่มสิ่งที่เราเป็น และถ้าวันไหนคุณรู้สึกเหนื่อย อยากหนี อย่าเพิ่งรีบวิ่งไป ให้หยุด แล้วถามตัวเองว่า ชีวิตที่ฉันกำลังสร้าง มันใช่สิ่งที่ฉันอยากอยู่ด้วยจริง ๆ หรือเปล่า ถ้ายังไม่ใช่ แค่เริ่มปรับใหม่
หยุดสร้างกรงทองให้ตัวเอง แล้วเรียกมันว่าความมั่นคง เราใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งไล่หาสิ่งที่เรียกว่าชีวิตที่ดี แต่บางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าดี กลับกลายเป็นกรงทองที่เราสร้างเอง เราเรียกมันว่า หน้าที่ เราเรียกมันว่า ความมั่นคง เราเรียกมันว่า ภาพลักษณ์ที่ควรเป็น แล้วเราก็เริ่มทำสิ่งต่างๆ เพื่อรักษากรงนั้นไว้ แม้มันทำให้เราหายใจลำบากขึ้นทุกวัน วันหนึ่ง คุณอาจรู้สึกว่าไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกแล้ว แต่ไม่ใช่เพราะอยากตาย แค่ไม่อยากกลับไปเป็นคนที่คุณต้องเป็นในทุกๆวันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังหายใจอยู่ อย่ากลัวที่จะรื้อกรงนั้นทิ้ง ชีวิตไม่จำเป็นต้องหรู ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ มันแค่ต้องเบาพอให้คุณอยู่กับมันได้ และลึกพอให้คุณภูมิใจว่า ฉันไม่ได้หนีจากมันอีกต่อไป บางทีความสุขไม่ใช่การได้ไปอยู่ในที่ที่ใช่ แต่มันคือการไม่ต้องหนีจากที่ที่คุณยืนอยู่ตอนนี้อีกต่อไป
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ